ชาวบ้านเนี่ยเข้าไปสูบน้ำเข้าที่นา
ครับ
สูบไปได้สักพักหนึ่งเห็นท้ายกระบะโผล่พ้นน้ำมาพอไปตรวจสอบดูใกล้ๆไม่ได้มีแต่รถนะคะมีศพเหลือแต่โครงกระดูกติดอยู่ภายในนั้นและที่น่าตกใจก็คือถึงขั้นว่าตัวหัวกะโหลกอะค่ะหลุดออกจากตัวโครงลำตัวแล้วก็เลยรีบแจ้งให้ตำรวจเนี่ยมาดูหน่อยว่าคนที่อยู่ในรถเป็นใครกันแน่เพราะชาวบ้านก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีกระบะกับคนมาจมอยู่ตรงนี้สภ.นางรองบุรีรัมย์ก็เลยรีบเข้าไปตรวจสอบดูนะคะหลังจากชาวบ้านที่เขามาสูบน้ำเข้านาแจ้งไปว่าเจอซากกระบะที่มีโคลนเปรอะเปื้อนจมน้ำและในรถมีศพติดอยู่ในนั้นด้วยคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วหลายเดือนที่เกิดเหตุเนี่ยคือสระน้ำสาธารณะหนองตะไคร้นะคะของหมู่บ้านทุ่งมนรถกระบะคันที่เจอเนี่ยเป็นรถกระบะยี่ห้อมิตซูบิชิเลขทะเบียนยังอยู่นะบอใบไม้นอหนูหนึ่งเจ็ดเก้าเก้าสุรินทร์แต่ว่าสภาพเนี่ยขึ้นสนิมโคลนเกาะเต็มเลยค่ะลักษณะตอนที่ไปเจอตอนแรกก่อนเอาขึ้นมาก็คือรถกระบะคันนี้หัวทิ่มลงไปในสระแล้วท้ายอ่ะโผล่พ้นน้ำขึ้นมามีกุญแจเสียบคารถเอาไว้นะคะหลังจากที่ไปดูใกล้ๆเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำรถขึ้นมาแล้วข้างในไปเจอศพค่ะนั่งอยู่ทางฝั่งเบาะคนขับแต่ว่าสภาพศพเนี่ยเหลือแต่โครงกระดูกแล้วแล้วส่วนหัวกะโหลกหลุดออกจากโครงลำตัวตกไปอยู่ที่พื้นคือคาดว่ารถน่าจะจมน้ำมาแล้วหลายเดือนแต่ว่าจากการตรวจสอบภายในรถไม่เจอหลักฐานอะไรติดมาเลยนะคะทีนี้ก็เลยตรวจสอบข้อมูลดูเพราะว่ารถคันนี้มันยังมีทะเบียนติดอยู่ก็ปรากฏว่าได้ข้อมูลมาว่ารถคันนี้เคยถูกแจ้งเอาไว้ว่าหายไปแล้วเจ้าของรถคนที่นั่งอยู่ในรถรายนั้นเนี่ยก็คือนายพิเชษฐ์แสวงสุขหรือว่าช่างก๊อกเป็นชาวอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ถูกแจ้งหายตั้งแต่สามสิบเอ็ดมีนาคมปีหกห้าอู้ปีกว่าแล้ว
เฮ้ย ครับ
ทีนี้คนที่มาเจอรถคนแรกเนี่ยคือคุณประจักษ์หรือว่าลุงโตค่ะบอกว่ามาสูบน้ำตรงหนองน้ำตรงนี้สูบไปเรื่อยๆสักพักท้ายรถมันโผล่ขึ้นมาด้วยก็เลยรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านมาตรวจสอบดูพอไปดูใกล้ๆเอ้ามันไม่ได้มีแต่รถเนาะมันมีคนติดอยู่ในนั้นด้วยชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้ฝนตกหนักน้ำมันเต็มหนองน้ำมาโดยตลอดก็เลยไม่มีใครรู้ไงคะว่ารถมันมาตกในน้ำตั้งแต่เมื่อไหร่พอมาสูบน้ำเข้านาเท่านั้นแหละถึงรู้ลองฟังค่ะ
อ๋อ
ครับ
แล้วมันเห็นเหล็กเหล็กเหล็กโรบามัน
ครับ มาเจอ
ใช่
แล้วได้ลงไปตรวจสอบไหม
ไม่ไม่ลง
อืม
จนพวกตำรวจเข้ามาเนี่ยแหละรถลากเข้ามาผมถึงลง
ครับ ไปเจออะไรในรถครับคุณ
แต่เขาก็ดู
เจอโครงกระดูก ตกใจไหม
ไม่ตกใจ
ครับ อันนี้เป็นเป็นสระของหมู่บ้านเหรอครับ อ่า
ตำรวจมาตรวจแล้วนะคะสันนิษฐานเอาไว้หลายประเด็นเหมือนกันทั้งอุบัติเหตุ
ครับ
ทั้งฆ่าตัวตายและเรื่องฆาตกรรมอำพรางศพก็ไม่ตัดทิ้งนะคะ ตอนนี้เนี่ยตรวจร่องรอยที่ตัวรถจุดที่เจอศพแล้วก็ส่งโครงกระดูกทั้งหมดไปตรวจชันสูตรแล้วนะคะเพื่อยืนยันว่าผู้ตายใช่บุคคลคนเดียวกันกับที่เคยถูกแจ้งความคนหายไหมและจะได้สืบสวนต่อไปถึงสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงค่ะ
อืม โอ้ โอ้ แต่น่าจะตายมาเป็นปีแล้วใช่ไหม?
ใช่เพราะว่าถูกแจ้งความหายเอาไว้ตั้งแต่มีนาคมปีที่แล้วบวกกับสภาพที่ไปเจอที่ติดอยู่ในรถคือเหลือแต่โครงกระดูกแล้วจริงๆรถก็เลอะโคลนไปหมดเลย
โอ้โฮ โอ้ เหรอ แล้วมันแปลกใจตรงที่ โอ้โฮ เป็นปีไม่มีใครเจอเลยอะ แล้วนี่ขึ้นมาทั้งรถทั้งศพ
อืม ค่ะ
โอ้โฮ